วันนี้ผมจะทำเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลากินกันครับเพื่อนๆ หลังจากผัดกระเทียมได้ที่แล้ว เอากะหล่ำปลีที่เราเตรียมไว้ลงกระทะได้เลยครับ ตรงนี้ผมจะใช้ไฟแรงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้กะหล่ำปลีกรอบ ระหว่างที่รอกะหล่ำปลีได้ที่เรามาเตรียมน้ำปลากันเลยครับ เมนูนี้จะเน้นความหอมของน้ำปลานะครับ ผมจึงเลือกใช้น้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมตัวฉลากสีทองนะครับ เพราะน้ำปลาของเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี มีคุณภาพ หมักธรรมชาตินาน 18 เดือน มีโปรตีนสูงและกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมอร่อยไม่เค็มโดดเลยครับ และที่สำคัญไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่เจือสี ไม่ใส่ผงชูรส ไม่แต่งกลิ่น และเทคนิคสำคัญของเมนูนี้ต้องเทน้ำปลาใส่กระทะที่มีความร้อนนะครับ ความร้อนจะดึงเอาความหอมของน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมออกมาได้เยอะมากๆเลยครับ หลังจากนั้นผมจะผัดให้เข้ากันอีกสักพักหนึ่งจนได้สีที่ผมต้องการ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จากตักใส่จานแล้วนะครับ ผมจะโรยกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วครับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆมากินคู่กัน ฟินมากครับผมสำหรับใครที่สนใจน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมฉลากสีทอง สามารถหาซื้อได้แล้วที่ห้างชั้นนำทั่วไปครับ